แม่แตงโมยิ้มร่า เงินลงตัวกระติกมอบเพชรให้อีก ความคืบหน้าของคดีที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาได้พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต ล่าสุดหลังจากที่ศาลจังหวัดนนทบุรีได้นัดสอบปากคำให้การ และไกล่เกลี่ยเงินชดเชยระหว่างโจทก์และจำเลยหกคน ในคดีแตงโมนิดา ก็ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงนะคะ โดยจำเลยทั้งหกคนยังให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา ส่วนการชดเชยเยียวยาก็ได้มีการวางเงินสด และแคชเชียร์เช็ค รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาทค่ะ และก็ยังมีการทำสัญญาประนีประนอมในคดีแพ่ง ในการจ่ายรายเดือนเพิ่มเติม หลังจากนี้จะต้องจ่ายให้คุณแม่ของแตงโม เดือนละ สามหมื่น บาท เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ โดยไม่ตกแก่ทายาทนอกจากนี้ทางด้านกระติกและแซน ก็ยังได้มอบต่างหูเพชรที่ไม่เปิดเผยมูลค่าให้กับคุณแม่อีกหนึ่งคู่ค่ะ ซึ่งก็คาดว่าคุณแม่ของแตงโมน่าจะพอใจ หลังจากไกล่เกลี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ